โทษหนักแบบนี้เลย ลูกยางเวียดนาม ต้องลุ้นหาก FIVB ชี้ผิดจริงอาจถึงหมดอนาคต จากกรณีที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ตัดสิทธิ์ดังที่ฮองนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามรวมถึงปรับผลการแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยสาเหตุเกิดจากทาง FIVB ได้รับการร้องเรียนจากนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพของดังที่ฮอง หมายเลข สิบสองก่อนที่จะได้ทำการตรวจสอบพร้อมทั้งสั่งลงโทษแบนนักตบลูกยางวัย สิบเก้า ปีห้ามลงเล่นในเกมที่เหลือรวมทั้งปรับแพ้ทุกเกมที่นักกีฬารายนี้ลงเล่นโดนปรับแพ้ถึง สี่ เกม พร้อมกันนี้ทาง FIVB ได้ทำการส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการด้านวินัยของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติพิจารณาเกี่ยวกับบทลงโทษที่อาจขยายผลมากกว่าแค่ผลการแข่งขันในรายการนี้ ล่าสุดลาวดองสื่อดังแดนเวียดนามได้ออกมาเปิดบทลงโทษที่ทีมวอลเลย์บอลของพวกเขาอาจต้องรับโทษหนักหากคณะกรรมการด้านวินัยของ FIVB ตัดสินว่ามีความผิดจริงตามกฎข้อ สิบเอ็ด ของ FIVB ระเบียบบังคับว่าด้วยการส่งผู้เล่นผิดกฎเข้าร่วมในการแข่งขันจะถูกลงโทษด้วยการตัดสิทธิผู้เล่นรายดังกล่าวพร้อมทั้งปรับผลการแข่งขันให้เป็นแพ้ทุกเกมที่นักกีฬารายนั้นลงเล่น นอกจากนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียน วี เอฟ วี จะต้องถูกปรับเงินจำนวน สามหมื่น ฟรังก์สวิส ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท รวมถึงโดนโทษแบนห้ามเข้าร่วมในการแข่งขันที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB และสมาพันธ์วอลเลย์บอลชอ เอ วี ซี เป็นฝ่ายจัดแข่งขันทุกระดับช่วงอายุเป็นระยะเวลาถึง สอง ปี สื่อเจ้าดังเปิดเผย